ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในแมพ Dragon Adventure นะ วันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำเควสของประจำวันกันนะ อันนี้ quest แรกก็คือ เราทำไปแล้วก็คือให้ไปเก็บผักผลไม้ในสวนของเราประมาณเท่าไหร่นะสิบ สิบผลด้วยกันอ่ะ เอาเก็บเข้ามาในกระเป๋าเราอ่ะ ก็จะได้ quest แรกมานะ ก็เก็บไปเออส่วน quest ต่อไปก็ คือเอาผลไม้เอาหาเงินให้ได้ประมาณห้าร้อยกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อนนะ คือ map ไม่โหลดดี <laughs> เออใช่ หาเงินให้ได้ห้าร้อย coin แล้วก็เอาผลไม้ไปขายได้เลย นี่เราจะเอาผลไม้มาขายตรงนี้เท่านั้นนะ เพราะว่ามันจะได้เงินดีกว่า อ่ะ เห็นไหมโอเค ก็ได้มาอีก quest แล้ว โอเค อันนี้คือ quest ให้ไปตีบอสที่ อ่า โลก โลก โลกหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปที่หลัง เดี๋ยวเราทำ quest ที่มันอยู่แถวๆนี้ได้ก่อน อืม อันนี้ให้ลอกห่วง เดี๋ยวเราไปลอดห่วง ลอกห่วงกัน น่าจะง่าย มัน มันง่ายไง ก็เลยทำไปก่อน เอ้ย จะถึงไหมเนี่ย โอ้ อันนั้นมันของใหม่เรายังไม่รู้มันคืออะไรนะ เหมือนให้หาอะไรใน Origin นี่แหละ ในโลก Origin นี่แหละ ก็เลย เดี๋ยวไปดูอีกที นี่เรามานั่งทำเควสประจำวันก่อน โอเค จึ๊บ จึ๊บ จะพาเราไปไหนเนี่ย โอเค อ่ะ ได้หนึ่งห่วงละ ดูดิ quest ขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ขึ้น ลอดไป จะลอด อ่า ที่ world ไหนก็ได้นะ สมมุติเราไปที่โลกอื่น map อื่นอะไรเงี้ย ก็มันจะมีห่วงแบบนี้เหมือนกัน เราก็ไปเล่นมินิเกมมันได้ มันก็นับเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านเนี่ย เพราะว่ามันมี quest ให้ไปเพาะไข่มังกร เราเอา quest ง่ายๆก่อน เนี่ยเราเวลาเราทำ quest เราทำอย่างนี้แหละ เอาน้องง่วงแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาน้องมังกรนอนด้วย โอเค ขอเสียเวลาแป๊บนึง นอน อ่า ลุกกันแล้วลูก ลุกกันแล้ว ไปทำมาหากินได้แล้ว <laughs> โอเค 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 เรามาดู quest กัน quest ต่อไปก็คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ ไข่ อันนี้หนึ่ง มีอีกไหม คือ quest แต่ละวันมันก็แนวแนวเดียวกันน่ะนะ แล้วเราชอบต้องเอาเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นมันถึงจะแบบรู้เรื่องอะ <laughs> อันนี้มันไม่รู้เรื่องไง ถ้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวเราไม่รู้ อันนี้ อ่ะ อ่ะ หนึ่ง quest อะไรอีกไหม แถวนี้ก็มีบอสไม่เอา <laughs> บอสไม่เอานี่หมายถึงยังไม่ตีนะ ไม่ได้ไม่เอาอะไรขนาดนั้น ก็ให้เก็บของตี monster หาไข่ อันนี้ไข่นี้อ้อให้ฟักไข่อันนี้หนึ่งด้วย โอเค ก็อันนี้ อยู่ไหนนะ อันนี้ป่ะอะ <laughs> ลืมซะละ เพิ่งดูเมื่อกี้ก็ลืมซะละ อยู่ไหนวะ เอ่อ น่าจะไม่มี เดี๋ยวเราค่อยไปเอา ดูก่อน มีอะไรให้ทำอีก มีไข่หนึ่ง โอเค มันต้องไปโลกอื่นเท่านั้นนะ โอเค อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปโลกอื่นกันดีกว่า ก่อนไปโลกอื่นเดี๋ยวเราทำ quest origin ก่อน เราเพิ่งเห็น เออ อืม อ่า เรียบร้อย นี่นะ ให้หาไข่ในโลกที่เราอยู่ตอนเนี้ย เออ คือ quest พวกเนี้ยเราสามารถปักหมุดได้นะ ก็คือเราปักหมุด ปัดเดือ <laughs> เอาใหม่ คือเราปักหมุดปุ๊บ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดเข้าเปิดออกจนน่ารำคาญอะไรอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวหาของในโลกนี้ด้วย อันไหนเป็นโลก origin ใช้ไปก่อนนะว่าเรายังอยู่โลกนี้ไง จะได้แบบ อันนี้หาของ ยี่สิบสามชิ้น ไป ไปหาของกัน โอเค เควสก็เรียบร้อยแล้วไปอีก quest หนึ่งเย้ แล้วก็มี quest ไหนอีก เกี่ยวกับโลกนี้ ตกปลาเดี๋ยวไว้ที่หลังสุดเลยตกปลาเพราะว่าตกปลามัน ต้องตกยี่สิบหกตัวคือยืนยาวๆ ก็ลอดห่วงโอเคอันนี้ก็ทำไปหมดแล้วโอเคไป เดี๋ยวเราไปโลกอื่นกัน เย้ โอเคเราก็มาอยู่ในโลกของลาวาคือเราจะมาหาไข่ในลาวาสองฟองกันไป ตาม quest เลย quest นี้นะ โอเค quest ต่อไปก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอา quest อื่นขึ้นมา quest นี้กัน อ่ามีเกี่ยวกับ world นี้อีกไหม ตีบอสไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ลอดห่วงลอดห่วงก็เอาขึ้นมาด้วยกัน ตีบอสยัง ไข่ยัง หาของ ตีมอน อันนี้ก็หาไข่ ดูดิไป อืม แล้วเราไปหาไข่กันก่อนดีกว่าไป ไปที่เวอร์ เวอร์ตามที่เขาบอกเลย <laughs> เราไม่รู้เวอร์อะไรนะ <laughs> โอเค โอเค ก็มาถึงแล้ว วันนี้ หา ไม่ได้หาไข่ดินี่มาตีบอสใช่ไหม อ๋อเนี่ยหาไข่ หาไข่สามฟอง ตายแล้ว ไปดู <laughs> ไปดูไอ้ quest ข้างบน เฉยเลย มังกรตัวนี้มันช้าจังเลย เดี๋ยวเอามังกรเร็วๆ เดี๋ยวให้อาหารเปลี่ยนมังกรแป๊บนึงนะ โอเค หนู ไป อ่า มังกรตัวไหนดี อ่ะผิดผิดผิดออกออก <laughs> ตัวนี้กัน โอเค ไปเลยลูก ไปเลย ก็เร็วกว่าเดิมนิดนึง <laughs> อ่า เจอไข่แล้ว เนี่ยโอเค ได้มาหนึ่งฟองแล้ว
วางนู้นก่อนเห็นไข่แล้วมันจะเริ่มแสงเนี้ยคือหาง่ายมาก อืม โอเคถึงแล้ว
โอเค สามฟองครบแล้วนะ <coughs> โอ้ย <laughs> อันนี้ให้ตีบอสไว้ก่อน อันนี้ไปฆ่า monster ฆ่า monster ตกปลา อืม ไข่ อันนี้กำลังฟักอยู่ อันนี้ตีบอสหนึ่งตัว ก็เราไปตีบอสเวอร์ไหนได้ ไหนๆก็มาแล้ว ไปลองตีบอสคนเดียวดูก่อนเดียว <laughs> ห้าวห้าวห้าวจัด บอสน่าอยู่ตรงนู้นตรงนู้น จะไหวไหมเนี่ย โอเค ชนะบอลแล้ว ดูที่เราจะได้อะไร ทุกคนเลือกไง เราเอาสีแดงกันนะ เราชอบสีแดงกับสีดำ เอ๊ะ ได้ขวดยา โอเค นี่ตีบอสตัวเดียว ได้ quest ตั้งสองอันเนี่ย โอเค ทีนี้ก็เหลือไม่กี่ quest ละ ไปหาของกับ ไป kill monster เอาไป ไป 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 kill monster กันนะ ไปไปฆ่ามอนกันก็ได้ ไปในโลกนี้นะ โอเค คือชื่อโลกมันจะอยู่ข้างหลังคำว่า from นะ เออ เราก็จำชื่อโลกไว้แล้วก็ไปหา โอเค ตีมอน ตีมอน นี่ตรงนี้ มอนเกิดแถวๆนี้ โอเค เดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้มันมีคนแย่งตีมอน ถ้าจำไม่ผิดตรงแถวแถวสปาวน่าจะมีที่หนึ่ง นี่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราได้ทำเควสตีมอนครบเรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็เหลือ หาไข่ ครับ นี่ให้หาของก่อน เดี๋ยวเราไปหาของกันดีกว่า หาของ นี่ โอเค โอเค ไปหาของกัน นี่ก็จะให้หาก้อนหินละมั้ง ไปหาก้อนหิน แถวนี้มอน <laughs> มาให้เก็บต้นไม้ด้วยค่ะ เราก็หาทั่วแล้วไม่มี อ้าว ใช่ว่ะ เขาให้เก็บต้นไม้ sorry sorry ไปหาต้นไม้ต่อ โอเค เควสนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเรากลับโลกของเราเพื่อไปดูไข่ที่เราไปต้มไว้ เอ้ย มีวงกลมพอดี เดี๋ยวเราไปลอก <laughs> ไปลอดวงกลมก่อน จะได้เควสไปอีกอันนึง โอเค เรียนไป โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวกลับโลกเราไปก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันโอเค ส่วนเควสนี้เหรอ มันให้ไปหาไข่ เดี๋ยวเราออกไปดูก่อน มันอยู่ในโลกไหนนะ ไปหาไข่ก่อนอ่านี่นี่โอเคโอเค เราไม่มีไข่จริงไงอย่าไปหาไข่ก่อน จะได้ไปฟัก แต่โลกนี้เป็นโลกที่แบบ <laughs> หายากดี หายากแท้ เพราะว่ามัน จะพูดยังไงดี ป่ามันรกมาก ต้นไม้มันรกมาก อ่าเจอแล้วตรงนู้น นี่ทำไมไม่เรืองแสงนี่เรามองไม่เห็นเลยจริงๆ ขอหน่อยนะ โอเค ฟองเดียวก็พอ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยดีกว่า อ่ะกดผิดกดผิดจะบินไปไหน <laughs> ก็อ่าขายฟองนี้อ่ะ คราวนี้ quest เราก็จะเรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้เราก็เหลือ quest อ่าให้ อบไข่หนึ่งแล้วก็ ตกปลายี่สิบหกตัวนะ ก็ให้ทุกคนลองไปทำกันนะ ตกปลาไม่ยากหรอกมั้ง <laughs> ไปที่ไอ้ตรงป้ายที่มันเป็นรูปตกปลา เออ มันจะขึ้นตกปลาให้เนาะ ก็ นี่แหละ quest มีแค่นี้ ก็เดี๋ยวจบไปเพียง เดี๋ยวคลิปนี้เอา <laughs> เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ แล้วก็ส่วนอ่า คนที่เสนอเรื่องเกี่ยวกับดิคง Discord กับ อ่าเพจที่เอาไว้คุยกันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยว เราจะประกาศในอ่าใน channel อีกทีใน ช่อง YouTube อ่ะนะ ก็เตรียมดูกันไว้เลย เดี๋ยวว่าจะ ประกาศสักคืนนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้คือเรากำลังเตรียมการกันอยู่เนาะ ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็คนที่มาดูใหม่ก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ บ๊ายบาย